เคยใฝ่ฝันตั้งแต่อายุประมาณสามสิบตอนนี้หกสิบหกนะคะ ตอนนั้นน่ะใฝ่ฝันมากเลยแล้วก็ พอดีแม่ของพ่อบ้านน่ะเขาเป็นคนสุราษฎร์แล้วเขาก็เป็นปลูกผักตั้งแต่อายุแปดขวบไม่ได้เรียนหนังสือ ก็เล่าให้ฟังว่า อ๋อดิฉันเปยกับว่าเปยกับแม่แม่ย่าว่า เอออยากจะไปปลูกอยากจะซื้อที่แล้วก็ปลูกผักจังเลยเขาบอกโอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเธอ มันเหนื่อยมากนะแล้วสำหรับเธอนี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยอย่างเธอเหรอจะมาปลูกผักแล้วก็บอกว่า เหรอมันเป็นยังไงเหรอเขาก็เล่าถึงความลำบากว่าเขาจะต้องหาบน้ำอะไรอ่ะต้องเอาปุ๋ยปุ๋ยแบบไปใส่ปุ๋ยปลูกผักแล้วก็เอาส่งผักมีตลาดมารับผักไปขายอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้องสาวก็เอาผักไปขายเขาก็เล่าถึงความลำบากดิฉันก็อ๋อโอเคจบที่ปีสามสองประมาณแม่สามีเสีย ตอนปีสามสอง หลังจากนั้นดิฉันก็คิดว่า เนี่ยคนเป็นมะเร็งเยอะก็เพราะไอ้ผักเพราะไอ้เนื้อสัตว์เพราะอะไรนี่แหละไม่รู้จะทำยังไงดิฉันจะต้องซื้อเราต้องซื้อที่แล้วก็จะไปปลูกให้ได้เลยเพื่อที่จะกินเองแล้วก็จะแบ่งปันให้ผู้อื่น เวลาดิฉันไปต่างจังหวัดเวลาปิดเทอมเนี่ย เวลาปิดเทอมดิฉันก็จะไปท่องเที่ยวบ้านเพื่อนเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัด แต่ละบ้านอยู่ใต้บ้างอยู่อีสานบ้างอีสานไม่มีเลยค่ะอยู่ใต้อยู่อยุธยาอยู่อยู่ทางเหนือเยอะค่ะกับใต้ก็เยอะ ดิฉันก็ไปท่องเที่ยวกับเพื่อนเวลาปิดเทอมก็อืม แต่ละบ้านไม่เห็นมีปลูกผักเลยแต่ละบ้านอยู่ในเมืองแต่ละคน เนื่องจากว่าเขามาเรียนเขาค่อนข้างมีฐานะเขาเป็นคนในเมืองของจังหวัดนั้นๆแล้วพอบ้านเขาก็แต่ละบ้านก็มีธุรกิจหรือมีอะไรที่เป็นบ้านหลังๆโตๆโอ้ไม่เห็นผักปลอดเลยก็พอต่อมาดิฉันก็โตขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้ไป ปิดเทอมตอนนั้นเรียนป.ตรีละ ปิดเทอมเธอมาบ้านฉันเลยที่มาที่มชเลยเพราะมีบ้านพักอาจารย์อ่ะมาอยู่ด้วยกันก็มาอยู่จนเปิดเทอมใกล้เปิดเทอมค่อยกลับแล้วได้ค่ะก็ไปไปทุกปีที่จนกว่าจะจะต้องทำงาน ทีนี้เสร็จแล้วปรากฏว่า ดิฉันก็ขี่รถจักรยานในมช เดินไปเดินไปไปห้วยแก้วไปนู่นไปนี่ไปดูนู่นดูนี่พี่สาวก็ไม่ได้ปลูกผักก็ยุ่งกับการสอนหนังสือพี่เขยก็ยุ่งกับการสอนหนังสือเดินเช้าขึ้นมาก็ต้องรีบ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 ออกไป แล้วก็เย็นก็กลับมาเขาก็จะฝากซื้ออันนี้อันนี้นะกับข้าวตรงนี้ตรงนี้แล้วมากินกันแล้วมาทำกินกันเองบ้างแต่พี่สาวก็เป็นคนชอบผักปลอดสารพิษอยู่แล้วอ่ะเขาก็ไม่ทานชูรสเหมือนกันพอดีปีสามสามเนี่ยที่ดินมันบูมมากเขาก็ขายที่ดินแปลงอะไรเขาก็ขายที่ดินที่เชียงใหม่ดิฉันก็ซื้อรีบซื้อเลยรีบซื้อสามไร่พอสามไร่แล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปปลูกผักเดี๋ยวฉันจะทำเงินตรงนี้นะฉันหาเงินได้สักก้อนหนึ่งฉันก็จะเลิกกิจการตรงนี้ฉันเบื่อเบื่อกับชีวิตที่ อยู่แต่แอร์ทั้งวัน จำความได้นะคะก็นอนแอร์ค่ะเพราะว่าดิฉันบ้านดิฉันเป็นธุรกิจ บ้านอยู่แถว ริมถนนเป็นหน้าร้านแต่งแต่งงานไปก็ไปอยู่ <laughs> บ้านสามีก็เป็นธุรกิจ ข้างล่างก็เป็นออฟฟิศเหมือนกันเลยกับที่บ้านนะแต่ข้างบนก็มีที่อยู่อาศัยดิฉันก็ ออกจากบ้าน ก็ เปิดแอร์อีกเพราะว่าสตาร์ทรถก็ต้องเปิดแอร์ไปถึงที่ทำงานก็เป็นแอร์ดิฉันอยู่แอร์จนฉัน อยากจะไปอยู่ที่มันโล่งๆที่มันอากาศมันปลอดโปร่งอยากจะใฝ่ฝันตอนนั้นแต่ไม่เคยไปบอกใครพอบอกใครปุ๊บทุกคนจะตอบพูดว่าเป็นไปไม่ได้อย่างเธอหรอจะไปทำอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ก็เอ้ยเป็นคำตอบที่จะต้องได้รับแน่ๆไม่บอกใครเลยดีกว่าก็แอบซื้อซื้อสามไร่เอาสามไร่พอจะปลูกบ้านเล็กๆโหตอนที่ใน มันมีบ้านเป็นบ้านของพ่อแม่ซื้อให้อะพอมีบ้านที่ใหญ่โตไม่ต้องไปอยู่ตึกแถวแล้วดิฉันก็เริ่มมาปลูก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 ในกระถางงามก็งามดีนะคะดิฉันก็กินแล้วก็ทานก็ไปปลูกหมู่บ้านบ้างไปปลูกตรงโน้นไปปลูกตรงนี้เท่าที่ทำได้